ด้วยความที่มีข้อมูลการใช้เรื่องสมุนไพร ใน การศึกษาก่อนหน้านี้นะครับเนาะแล้วก็การใช้แบบภูมิปัญญารวมไปถึงการใช้เป็นอาหารประจำบ้านเป็นอาหารเป็นยาพวกนี้ก็ทำให้ตัวสมุนไพรเนี่ยมีความนิยมมากขึ้นหาใช้ได้ง่ายทางครัวเรือนแล้วก็มีฤทธิ์มีหลักสำคัญที่งานวิจัยรองรับพอสมควรว่าสามารถเอามาใช้เรื่องเสริมภูมิคุ้มกันได้ทำให้มีความใช้มากขึ้นในตัวยาสมุนไพรเองนะครับ
ข้อควรระวังในการใช้อย่างฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เรามีคำแนะนำยังไงบ้างเพราะว่าในฉลากก็ติดว่ายาสามัญประจำบ้านไปแล้ว
ผมแยกอย่างนี้ก่อนนะคือจริงๆถ้าสมมติเป็นเรื่องฟ้าทะลายโจรเลยเนี่ยเรามีข้อควรระวังข้อห้าม สำคัญอยู่แล้วนะครับตั้งแต่การที่ขึ้นอยู่ในบัญชียาหลักของชาตินะครับข้อห้ามหลักสุดก็คือเรื่อง การแพ้ยานะครับเนาะเพราะนั้นคือคนที่เคยกินยาฟ้าทะลายโจรแล้วมีปัญหาเรื่องผื่นเรื่องตาบวมหรือว่าเรื่องหายใจไม่ออกเนี่ยแปลว่ามีอาการแพ้นะครับอันนั้นคือห้ามใช้เด็ดขาดข้อที่2ก็คือกลุ่มผู้ที่เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับเนาะหรือว่าคนที่มีแผนในการให้นมบุตรอันนี้ก็เป็นข้อห้ามในการใช้ฟ้าทะลายโจรนะครับส่วนในข้อควรระวังนะครับเนาะตรงนี้ฟ้าทะลายโจรเองก็เป็นยานะครับเนาะเพราะนั้นคือมีโอกาสที่จะไปรบกวนกับการใช้ยาประจำของคนไข้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างสมมติทั้ง7กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับเนาะการใช้ยาเช่นยาลดความดันยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดไขมันพวกนี้ก็อาจจะต้องระวังว่ายาจะไปเสริมฤทธิ์หรือว่าต้านฤทธิ์กันได้เพราะฉะนั้นก็ต้องควรระวังนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ยาที่เกี่ยวกับการจัดการในด้านของตับนะครับเนาะคือถ้ายาส่วนใหญ่เนี่ยมันมีการกำจัดในทางตับเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการตีกับตัวการใช้ยาฟ้าทะลายโจร
อันดับแรกเลยนะคะสมุนไพรปลอมหรือไม่ปลอมตอนนี้มันก็ต้องดูว่าทางอย.เขาเป็นคนอนุญาต ที่บอกว่าผลิตนะคะจดมันจะมีเลขสารบบต่างๆนะคะแต่ตอนนี้เลขสารบบบางทีมันก็ดูไม่ได้เพราะมันเป็นเลขปลอมแต่อย.เขาก็จะมีวิธีดูว่าคีย์เลขสารระบบลงไปในขั้นตอนตามระบบของทางออนไลน์เขาอะนะคะซึ่งสามารถดูได้ ในขณะเดียวกันอย.ก็คงไม่ได้ดูได้ทั้งหมดทั่วทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นบางคนที่ไม่มั่นใจหรืออะไรเนี่ยสามารถได้เอามาตรวจได้แต่ไม่ใช่ตรวจว่ายืนยันว่ามันเท่าเป๊ะกับตรงนั้นนะครับมาตรวจดูว่ามันใช่สารสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าสารสำคัญมันมีกี่มิลลิกรัมต่อใน1แคปซูลเนาะเราก็จะตรวจว่าการตรวจแล้วก็ จะรายงานผลกลับไปเป็นต่อน้ำหนักแล้วก็ต่อแคปซูลเราก็สามารถที่จะตรวจได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ สงสัยหรือผู้ที่จะ อยากทราบว่าโอเคมันมีสารสำคัญที่ตรงตามที่ระบุไว้ในฉลากหรือเปล่าก็สามารถที่จะส่งตรวจได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกไปก่อนว่าที่ตอนนี้ที่เราตรวจก็คือจะมีสารสำคัญในฟ้าทะลายโจรในกระชายในขมิ้นแต่อื่นๆไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้ตรวจเพราะ